More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
ก็ถ้าเรื่องรายการก็เขามีติดต่อมาครับเพียงแต่ว่า พี่เองก็ต้องดูคิวเพราะทุกวันนี้คืองานพี่เยอะมากจริงๆเราก็ทำงานแบบเยอะมากเลยนะฮะก็ต้องดูเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าจะได้ไปอยู่ในรายการเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีคิวเลยมัน ไม่รู้จะพูดยังไงคือพี่เชื่อว่าคนดูก็จะรู้ว่าพี่เองอะทำงานแบบ6 วัน นะฮะเต็มๆเหลือวันได้พักผ่อนคือวันอาทิตย์
ตกใจไหมคะตอนที่เห็นว่าเอากลับมาปีนี้มันกลับมาจากแค่เรื่อง
มัน comeback
มันกลับมา
ที่เขาไป
นิดเดียว
พูดถึงผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดน
ก็ พี่ก็เฉยๆนะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถูกอำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือผมได้บอกกันว่า มันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันเป็นเรื่อง นานมากอ่ะมัน17 ปีเด็กเป็นวัยรุ่นแล้ว
แต่ไม่มีส่วนไหนที่พี่หนุ่มแบบอยากจะแบบ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่หนุ่ม
มันพี่ว่าอย่างที่บอกไปอะครับคือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะพูดในวันนี้เพราะเป็นเรื่องในอดีตนะคือ มันจะจริงหรือมันไม่จริงมันถูกเคลียร์จบไปหมดแล้วตั้งแต่ในอดีตแล้วงั้นวันนี้มัน ไม่รู้จะพูดอะไรมันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
แต่ณ วันนี้เหมือนเขาบอกว่าเขาได้มีการพูดคุยกับพี่หนุ่มแล้วหมายถึงว่าคุยกันเป็นปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันเถอะ
ก็เขาก็เป็นเพื่อนนะเขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับก็เป็นเพื่อนกัน นั่นเองไม่มีอะไร
แต่ยังไม่ได้รับปากเนาะว่าจะไปออกรายการพี่เก็บ
แล้ว อะไรรอเวลา
ต้องดูคิวอย่างที่บอก
เชื่อม
วันเกิด
เชื่อมจิตไหม
อ่ะ
เชื่อมจิต
ตอนเรื่องของพี่นี่โหดมากเลย
เชื่อมจิตก่อนพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
เชื่อมจิตเชื่อมจิต
เอาเชื่อมจิตหรือจานออสก่อน
เอาเชื่อมจิตก่อนละกัน
อ่ะ
เอาอะไรก่อน
เชื่อมจิตก่อนก็ได้
เชื่อมจิตก่อนละกัน
จันออสก่อนไหม
อ่ะ
อ่ะได้
ยาว
เรื่องยาว
โอเค
นะก็เอาเรื่องดีๆก่อนนะครับก็จริงๆพี่ก็เชื่อว่า
ดีการแล้ว อ่า
สื่อเองก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าพี่เองเนี่ยก็เหมือนเป็นคู่พิพาทกับอาจารย์ออสเนี่ย มานาน2 ปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณ2 ปีแล้วก็มันเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะครับแล้วก็ไม่เคยมานั่งคุยกันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ออสแกก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวของพี่เหมือนกันเพราะพี่เองก็ทำรายการแกก็มานั่งในรายการให้เวลามีเรื่องอะไรพี่ก็จะส่งเรื่องไปหาแกว่าอาจารย์ทำอย่างนี้นี่จนกระทั่งมาวันหนึ่งมันเกิดความเข้าใจผิดกันนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นความ น้อยใจของอาจารย์ออสก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการที่พี่เองก็ไม่ได้ไปเคลียร์แบบให้มันเคลียร์แบบ ให้มันหายสงสัยกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบ ก็เลยเป็นประเด็นมันขึ้นมา
อะไรที่
อะไรที่ทำให้กลับมา
กลับมาดีกัน
คุยกันเข้าใจกันพี่หนุ่ม
คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ ผู้ใหญ่ นะฮะผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็คือ เป็นบ้านใหญ่ของนครปฐมนะฮะ ทางคุณปองพลสะสมทรัพย์ท่านก็ เหมือนกับประสานมาเพราะว่าจริงๆผมเองกับพี่ก็รู้จักกับทางคุณปองพล อาจารย์ออสแกก็รู้จัก ทีเนี้ยแกก็ถ้าที่ถามแกนะฮะแกก็บอกว่าแกเห็นแบบทั้งสองคนเนี่ยมีประเด็นกันแล้วก็มีการ วิวาทะกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแกรู้สึกแก อึดอัด แกก็เลยลองคุยดูว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยว่าจะมีการพูดคุยกันซึ่งตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า เราเองก็เคยรู้จักกันมาอยู่แล้ว ก็พอมาวันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็อธิบายว่าตัวอาจารย์แบบไม่สบายใจตรงไหน ผมเองเนี่ยก็ นำเสนอไปในบางทีเนี่ย แกอาจจะเข้าใจว่าเราไปรู้จักกับคนนั้นคนนี้คนนู้นซึ่งเป็นคู่พิพาทแต่แกเหมือนกันแกก็เลยเข้าใจเหมือนว่าเราไปอยู่กับเขาหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่ นะครับแล้วก็แต่พี่เองเป็นคนที่ไม่เคยออกมาพูดคือไม่อยากมาพูดเรามีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งพูดหรือมานั่งอะไรกันในโซเชียลอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีข้อพิพาทกันก็ไปว่าในชั้นศาลอะไรเงี้ยแต่ก็วันนั้นก็คือทางผู้ใหญ่ก็เลยบอกลองคุยกันก็เลยคุยกันก็เคลียร์กันไปอะไรเงี้ย
ในส่วนของคดีคือจบหมดแล้วใช่ไหมฮะกับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็คือในมุมของอาจารย์ออสแกก็ถอนของทางพี่ทางช่อง3ทั้งหมดนะฮะแล้วพี่ก็ถอนให้แกทั้งหมดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือของพี่เองเนี่ยฟ้องแกไปทั้งหมดเนี่ย
หลายอยู่นะ
อาญา3คดีแพ่ง1คดีแจ้งความอีกประมาณ9คดี
เกลี้ยงเลยไหมครับ
ถอนให้หมดเลย
แพง
พี่ก็ถอนให้หมดเลย
ฝั่งอาจารย์ออสกี่คดี
ของอาจารย์ออสเนี่ย มีประมาณ3คดีที่แจ้งที่ฟ้องพี่นะฮะที่ฟ้องเป็นจะไปฟ้องแพ่ง รู้สึกฟ้องแพ่ง2อาญา1ประมาณนั้นแล้วก็มีฟ้องอาญาช่อง3อันนึง นะครับก็เคลียร์กันไปก็จบกันไปอะไรเงี้ยก็ร่วมงานกันได้
พี่หนุ่มรู้สึกไง หลายคนรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น
พี่ก็ไม่คิด
เลยเหรอพี่
พี่ก็ไม่เคยคิดจะมีภาพนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าในวันที่เราโมโหอะฮะพอเราโมโหมันก็ไม่มีสติ พอไม่มีสติเราก็รู้สึกว่าเอ้ยว่าเราก็ต้องสู้อ่ะเหมือนกันพอพี่สู้เขาเขาก็ต้องสู้กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายมันก็มาเรื่องความบาดหมางมันก็ไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งพอเรามานั่งแบบคุยกันเรามีสติในการคุยกันแล้วเนี่ยพี่ว่าทุกอย่างมันก็เบาบางลงได้เพราะว่าตัวเองทำรายการอย่างโหนกระแสเองเนี่ย ตัวพี่เองก็ถือกตินี้อยู่แล้วนะครับว่า คืออยากให้ผู้พิพาทมานั่งในรายการแล้วก็มานั่งเคลียร์กันนะครับอย่างบางคนบอกเฮ้ยเอารายการโหนกระแสไอรายการคนทะเลาะกันผัวเมียตีกันคนทะเลาะกันมาออกเบื่อไม่อยากดูคือจริงๆแล้วเนี่ย ทุกๆครั้งที่เราทำเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายนะฮะคือเชื่อไหมว่าพี่เองเนี่ยมีโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายนะฮะท่านเองก็เรียกพี่ไปบอกว่าขอบคุณนะที่ทำรายการโหนกระแสเพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนสมัยเนี้ยไม่รู้ข้อกฎหมาย คนสมัยนี้ไม่รู้ข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีรายการแบบนี้ออกไปอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่นะฮะเป็นทุกๆรายการจะเป็นเปิดปากกับภาคภูมิเป็นถกไม่เถียงเป็นเคลียร์ชัดๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ ในบ้านเราเนี่ย คือมีประโยชน์นะฮะเพราะว่ามันมีการแบบเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งซึ่งส่งต่อกฎข้อกฎหมายให้กับคนที่ดูเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าโอเคในมุมของอาจารย์ออสพี่เองทำเรื่องของการไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว เราก็แค่ไกล่เกลี่ยเขาเหมือนกับที่เราทำในรายการเท่านั้นเอง
อย่างนี้นอกจากภาพอาจารย์แล้วเราได้เห็นเราจูบปากกับเจี๊ยบไหมครับ
ฮะ
เจี๊ยบอีเจี๊ยบ
เจี๊ยบเรามีจูบปากมาเพราะว่าเรา
ให้เจอตัวมันก่อนดีกว่า
เขาก็ตั้งฉายาเราหนุ่มร้อยสาร
ก็นั่นแหละครับคืออีเจี๊ยบเลียบด่วนก็
อีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่ม
เรื่องหนึ่งเนาะ
เชื่อมจิตมาเลยค่ะ
จุดไหนที่พี่หนุ่มคิด
โดนไป
อันนี้เราโดนฟ้อง
ว่ามันแบบไม่ไหวแล้ว
คือเอาไงก่อนดี
จุดไหนที่พี่หนุ่มคิดว่ามันไม่ไหวแล้วจนพี่หนุ่มจะต้องแบบอ่ะ ออกมาดีกว่า
คืออย่างนี้ จริงๆเรื่องนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยสำหรับมุมของตัวพี่เองนะเรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้นวันที่18ธันวา พี่ทำรายการโหนกระแสปี66นะฮะ วันนั้นน่ะพี่เชิญทางฝั่งของ ประธานไวยาวัจกรมานะครับชื่อพี่พจน์นะพี่เชิญอาจารย์จตุรงค์มาถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีทางคุณต้นอ้อเนี่ยมานะครับ แล้วก็มีการมาพูดคุยเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะฮะแล้วเราเองก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยนะ เราก็บอกว่าเป็นเด็ก8 ขวบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่18ธันวาเลยถูกไหมฮะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันมีแบบหลายคนที่พยายามเล่นเรื่องนี้กันแล้วมีหลายคนไปร้องเรียนเรื่องนี้กันแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีภาพบางภาพเนี่ยที่เห็นตัวเด็กเนี่ยนั่งอยู่แล้วมีนาคปกเนี่ยมาคุมข้างหลังซึ่งพอเราเห็นหรือทุกคนเห็นพุทธศาสนิกชนทุกๆคนเห็นก็จะเข้าใจได้เลยว่านั่นคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อเด็กคนนี้คือพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่า นึกว่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ในมุมของตัวฝั่งครอบครัวเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันคือลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเขาคือองค์พญานาคนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปรากฏว่าพอเรามาพาดหัวว่าดราม่าเกิดก้มกราบเด็ก8 ขวบอ้างตัวเป็นพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกเขาไม่พอใจแต่ในมุมของเราอะรู้สึกว่า ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีสื่ออื่นที่เขาลงอยู่แล้วแล้วข้างในรายการเนื้อรายการเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่เหยียดความเชื่อใครแล้วก็บอกว่ามีคนพยายามจะบอกว่าตัวน้องเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่สุดท้ายพี่ก็บอกว่าแต่ไม่ใช่คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นอนาคามีเป็นลูกพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไล่ step ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางด้านของคุณแม่คุณแม่ก็ยินดีเพราะตอนแรกก็เชิญมาคุณแม่บอกว่าขอเป็นพูดได้ไหมขอเป็นวิดีโอคอลได้ไหมขอเป็น phone in ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีอะไรประมาณแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจผ่านไป4 เดือน แล้วก็กลับมามีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็เกิด มาต่อว่าพี่ พี่ก็ยินดีนะครับพี่ก็ไม่เป็นไร แต่หลังๆอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า มันล้ำเส้นไปนิดนึง ล้ำเส้นไปนิดนึงคืออย่างเช่นว่าจะมาด่าพี่ว่า ไอ้กรรชัยเจ้าชู้ หิวเงิน หาเงินกับคนความทะเลาะกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือพี่อ่ะ ไม่ติดใจเลยนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ด่าเอง แต่เนี่ยคือให้เด็กเนี่ยมาพูดแล้วเด็กเนี่ย8 ขวบอายุเท่ากับลูกสาวพี่อ่ะ แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้จะรู้ได้ไงว่ากูเจ้าชู้มาก่อนวะ
อ่า ตอนนั้นยังไม่เกิด
ถูกป่ะฮะ เพราะตอนนั้นยังไม่เกิดเลยแล้วอยู่ดีๆมาใช้คำพูดคำนี้แล้วจะไปใช้คำว่าหิวเงินเนี่ยอยากได้เรตติ้งอะไรคือพี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะพูด
เด็กมันยังไม่เกิดเลย
พี่คิดวันนั้นทันทีเลยว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่สงสารน้องพี่อยากให้น้องเนี่ยแบบได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องคือเรื่องแรกเลยเนี่ยพี่มองว่า ตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยน้องจะมีเพื่อนอยู่ที่โรงเรียน ถ้าเกิดน้องไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ย พ่อแม่เพื่อนเล่าให้ฟังเฮ้ยนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ของจริงไหมเนี่ยน้องจะถูกบูลลี่จากเพื่อน ถูกป่ะฮะจะเข้ากับใครไม่ได้หรือต่อให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆพี่ถามว่าเด็กที่ไหนจะกล้าเข้าไปคุยกับผู้วิเศษ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะถูกเว้นระยะห่างจากเพื่อนพี่อาจจะคิดเอาเองก็ได้นะแต่พี่ประเมินจากการที่พี่เองมีลูกและพี่เองก็คุยกับหมอจิตเวชเด็กเนี่ยบ่อยมากๆพี่ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเราอยากช่วยเขา แต่เขาจะมองมุมกลับยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่สำหรับพี่พี่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้กับอันที่สองอันนี้สำคัญมากคือเรื่องราวของพุทธศาสนา คือเราเป็นคนไทยเราต้องถือศาสนาพุทธเนี่ยโอเคแบบ อย่างน้อยๆทุกคนต้องรู้ว่า เรื่องราวทั้งหมด ตามหลักของธรรมของศาสนาเนี่ยมาจากพระสูตรพุทธประวัติมาจากพระสูตรซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎก ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสูตรเนี่ยได้มีการสอนคนแบบนี้พระไตรปิฎกสอนคนแบบนี้แต่วันหนึ่งเนี่ย จะมีคนกลุ่มหนึ่งมาบิดเบือน พุทธศาสนาว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วต่อไปในอนาคตจะทำยังไง ในเมื่อวันนี้คุณจะบอกคุณจะเอาเรื่องตำนานมารวมกับพระสูตรคุณเอาเรื่องพญานาคเอาเรื่องพระอนาคามีซึ่งจะไม่เกิดแล้วแต่มาบอกว่าอันเนี้ยลดชั้นมาเป็นพญานาคแล้วมาเกิดเป็นคนเพื่อช่วยคน มันได้ยังไงอ่ะพญานาคชื่อของพญานาคตนนั้นก็คืออยู่ในตำนานแต่ชื่อพญานาคที่อยู่ในพระสูตรอย่างพญามุจลินอย่างเงี้ย เขาก็มีหลักของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนอ่ะซึ่งพี่ก็จะยอมไม่ได้ไงเพราะอะไรเพราะไม่ใช่บอกว่าพี่เป็นพิธีกรหรือพี่เป็นคนดีหรือไม่ใช่อะไรนะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ยอมให้ลูกพี่ต้องมานั่งแบบ มีเหมือนแบบศาสนาที่เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันแต่เป็นการบิดเบือนออกไปเรื่อยๆอ่ะซึ่งมาทับฐานจะอยู่ตรงไหนต่อไปก็จะมีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มาบิดเบือนแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย อย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่แฟร์ไง พี่พูดเยอะไปไหม
แล้วหลังจากที่
หลังจากที่มีการ
แบบพี่หนุ่มเหมือนรวบรวมอ่ะทีม Adventure อ่ะเออ
พี่ไม่ได้รวบรวม
<laughs> มีคนมาชวนร่วมด้วย
มีคนมาร่วมด้วยอ่ะ
คือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยฮะกับเรื่องราวแบบนี้ อย่างพี่อนันต์ชัยนะครับหรือว่าอย่างมหาหมีอย่างคุณกี้แทนคุณอย่างคุณต้นอ้อหรืออย่างอีกหลากหลายคนนะฮะ คือเขาพี่ว่าเขาเป็นคนพุทธอ่ะแล้วเขารู้เขาอาจจะคิดเหมือนพี่ก็ได้ว่าเฮ้ย พุทธศาสนาเนี่ยจะถูกบิดเบือนแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นการปนเปื้อนอ่ะ คือถ้ามันจะมีน้ำมันคุณจะเอาน้ำไปใส่แล้วบอกว่าเนี่ยมันคือน้ำมัน 100% มันก็ไม่ได้ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในมุมของพุทธเนี่ยยังไงก็ต้อง 100% ว่าการสอนของพระไตรปิฎกของพระสูตรของธรรมะต่างๆนานามันต้องเป็นแนวทางนี้เท่านั้นเลย
ซึ่งตอนนี้เขาดำเนินกับพี่
เขาก็คือเขาเนี่ย คือต้องบอกงี้อ่ะไหนๆบอกแล้วพี่บอกว่าพี่อ่ะ หลังจากที่เขาออกมาบอกเขามาด่าพี่โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่เขานั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วด่าพี่เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้คำที่ ดูหมิ่นพี่นะดูหมิ่นบริษัทพี่ เรื่องนี้พี่แจ้งความไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่พี่ไม่ได้บอกใคร พี่ไม่ได้เป็นคนที่ว่า อ๋อแจ้งความแล้วเขาต้องมานั่งประกาศว่าฉันแจ้งความเธอแล้วนะฉันฟ้องคือไม่จำเป็น พี่อ่ะแจ้งความตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยที่เขาด่าพี่ นะฮะแล้วแจ้งแบบดำเนินคดีด้วย ทั้งหมดฮะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือส่วนตัวของพี่ที่เขาด่าพี่อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของบริษัทที่ด่ารายการนะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โดนเนี่ยก็คือมีฝ่ายกฎหมายของเขามีพ่อแม่และตัวเด็กแต่ตัวเด็กคงไม่โดนอะไรฮะแต่พ่อแม่เป็นผู้สนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แจ้งหมดพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปฟ้องร้องพี่เรื่องนี้ครับ
อ๋อ
เรื่องที่ว่า
เขาน่าจะได้รับหมายก่อน
เขาได้รับหมายก่อนเขาก็เลยไปฟ้องพี่เรื่องที่ว่าที่พี่เล่าให้ฟังตั้งแต่18 ธันวา
อ่า
ก็คือเรื่องอะไรนะ
อะไร
ไอ้ อ้างตัวเป็นพุทธเจ้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่อง
จริงๆนะวันนี้พี่หนุ่มยังอยากให้เขามาออกรายการเราไหมครับหรือว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว
ได้มีการ
คือพี่ยินดีครับเขาอยากมาออกถ้ากล้ามาก็มาเลย คือพี่เปิดกว้างอยู่แล้วแล้วก็ดีนะถ้าเกิดเขาอยากจะมาพูด ถูกไหมครับอยู่ที่ว่าเขาอาจจะมองว่ารายการ ไม่ไปหรอกรายการแบบนี้รายการพันนี้อะไรไปเห็นเขาด่าอยู่แต่ถ้าเกิดว่าจะมาก็มานะก็มาได้นะคือ ถามแค่คำเดียวกล้าหรือเปล่า กล้าก็มาก็รออยู่เท่านั้นแหละ
แสดงว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเลยก็คือพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาหาเราเลย
ก็ไม่ได้
ไม่เคยแล้วก็บอกว่าจะให้พี่ไป ที่นู่นเพราะพี่เคยบอกพี่จะไปเขาบอกให้พี่ไปแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่กลับไปย้อนดูแล้วพี่เป็นคนพูดเองว่าคุณแม่แม่จ๋าเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะแวะไปนะจ๊ะผมอยากจะไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกอ่ะคือพี่ไม่มีเวลาจะมาคาดคั้นพี่ว่าไม่ได้มึงต้องมามึงต้องมามันไม่ใช่ไง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากที่พี่หนุ่มเห็นแบบพมเข้าไปล่าสุดพี่หนุ่มรู้สึกยังไงบ้าง
พอมองเข้าไปล่าสุดเหรอครับ
อุ๊ย
ที่เขาบอกว่าซูมอะไรใช่ไหม
ส่ง
ค
แม่
วิปัสสนา
ือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พี่ก็คือประสานไปทางพม.เนี่ยหลายครั้งนะครับคือพี่เชื่อว่า หลายๆคนคงจะทราบว่าพม.เนี่ยถือพรบคุ้มครองเด็กเอาไว้เนี่ยหลายฉบับ นะฮะเป็นมาตรานู้นมาตรานี้อนุนั้นอนุนี้เนี่ยมีหลากหลาย คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าเรื่องของการที่เอาเด็กเนี่ยออกมาพูดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษเนี่ยนะครับแล้วมีการบริจาคเงินเข้าไปทำบุญเนี่ยอันเนี้ย มันไม่ได้ นะพม.เองก็ต้องเข้าไปดูแต่แรกแต่ทีเนี้ยล่าสุดพม.เข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับไปโดนเทศนา
อ๋อ
นะฮะ
อ้าว
วันนี้พม.เองก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งกระบวนการศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยแยกเด็กออกมาเพื่อให้พม.เนี่ยได้เข้าไปพูดคุย
ค่ะ ก็ยังอยู่ในขั้นตอน
อยู่ในขั้นตอนอีกอันหนึ่งก็คือ สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์สำนักพุทธนะฮะสำนักพุทธขออภัย สำนักพุทธเองเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะต้อง action มากกว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยสำนักพุทธพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ถือกฎหมายอะไรในการที่ไปจัดการ ได้แค่พระกับเณรนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีกฎหมายสงฆ์อยู่นะฮะซึ่งสามารถใช้ร่วมกับกฎหมายอาญาของเราที่ใช้กันอยู่เนี่ยได้ แล้วสามารถที่สำนักสงฆ์ไปแจ้งความหรือไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ให้ประชาชนอย่างพวกพี่เนี่ย
มาแจ้ง
มานั่งแจ้งกันเองแล้วเวลาเขาฟ้องพี่เขาฟ้องอนันต์ชัยเขาฟ้องต้นอ้อเขาฟ้องคนนู้นคนนี้หมดพี่ต้องมานั่งเสียตังค่าทนายค่าเสียเวลาเดินทางแล้วถามว่าภาครัฐทำอะไร อันนี้พี่ก็ต้องถามไปแบบนี้ด้วยเหมือนกันแต่โอเควันนี้พม.เขาเดินหน้าแล้ว สำนักสงฆ์เนี่ยอยากให้พุทธประวัติเนี่ยถูกบิดเบือนเหรอสำนักผมแต่ว่าสำนักพุทธอยากให้พุทธประวัติถูกบิดเบือนเหรอเพราะว่ามัน แล้วใครจะจัดการอ่ะ ตำรวจก็บอกว่าโอเคพี่เคยคุยกับทางผู้การของปคม.ผู้การปคม.บอกว่าผมพร้อมเลย ถ้าวันนี้คุณ มีผู้เสียหายวันนี้มีแล้ว นะฮะเดี๋ยวน่าจะมีการดำเนินการอะไรมากขึ้นกว่านี้
แต่ในส่วนของพี่หนุ่มเองเรื่องคดีก็ไม่ยอมความใช่ไหมพี่เอาให้เต็มที่
คือพี่คงไม่ยอมอะครับคือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกเขาคือพี่อยากจะฝากไปบอกเขาว่าอยากให้เขาว่า ดึงสติกลับมาสักนิดหนึ่งคืออันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆอยากให้นึกถึงลูก คือลูกถ้าลูกจะโตไปแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องมีสังคมของเขา พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะ ชี้ทางได้ แต่ไม่สามารถชี้นำได้ อันนี้คือคุณต้องเรียนรู้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมแบบลำบากจริงแล้วเขาโตขึ้นไปแล้วหันกลับมาเขาจะงงเลยว่าที่พ่อแม่ทำอะไรกับเขา
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่หนุ่มยืนยันว่าเราไม่ได้รังแกเด็กเราต้องมีสติพ่อแม่
ไม่ฮะ พี่ไม่ได้รังแกเด็กพี่ไม่ทะเลาะกับเด็กพี่ไม่ได้ทะเลาะด้วยกับผู้ใหญ่
อืม
พี่เพียงแต่ ต้องการปกป้องในมุมที่ความถูกต้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของศาสนาเนี่ยสำคัญเราไม่สามารถปล่อยให้ลูกหลานเราเนี่ยโตขึ้นมา ในศาสนาพุทธที่มีลัทธิอื่นๆเข้ามาแทรกแซงถ้าเกิดเป็นลัทธิอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลยพี่ก็ไม่ยุ่งเลยเพราะพี่ทำมาเยอะ เนี่ยเอาหม้อมาครอบหัวเคาะหม้อบอกเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ก็เรื่องของคุณ คุณจะมานั่งไล่ผีไล่สางเรื่องคุณคุณจะเสน่ห์ก็เรื่องของคุณแต่พอคุณมาแตะเรื่องของศาสนานี่ไม่ได้เพราะลูกพี่ก็ต้องโตขึ้นไปกับพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะลูกพี่เป็นพุทธ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับ